นั่น เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้โอ้รุ่นพี่ซึรุกิวันนี้เต็มที่สุดๆไปเลยนะคะ ที่จริงฉันรู้สึกกล้านิดหน่อยเพราะ เพิ่งทำภารกิจต่อเนื่อง ตอนที่เสือรุ่นพี่ถือความไม่กระตือรือร้นของตัวเองแล้ว พอเห็นท่าทางที่ตะลุยเด็ดเดี่ยวของรุ่นพี่รู้สึกฮึดฮัดขึ้นมาเลยนะคะ รุ่นพี่อาซูมิอยู่ไหนคะมันมีคนเอารถถังเสบียงของจากโรงเรียนไปอะ คะว่าไงล่ะคะเนี่ย ตอนนี้กองกำลังของเราไม่เพียงพอ ฉันเลยขอให้คนมาช่วยสักหน่อยโอ้นั่นน่ะชิดิฟเฉียบมากอย่างกับโตเกียวดิฟอะครับคุณคาซูมิไปดูหน่อยซิมีคนดิฟอยู่หูอย่างกับโตเกียวดิฟฮิฟูมิหรือเปล่า น่าจะเป็นฮิฟูมิแหละดูทรงน่ะ ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งกำลังเสริมว่าโครุน่าจะอยู่โรงเรียน จริงสิโครุกำลังรักษาตัวจากไข้หวัดรุนแรงอยู่ คุณโครุสั่งการชมรมชั้นเรียนเสริมนะครับรุ่นพี่ฉันจะไปให้เอง ว่าฮ่าฮ่าฮ่าค่ะงั้นทางนี้ให้ซูรุกิดูแลนะการฉันเองจะไปด้วย กูไปแล้วจ้า ที่นะครับ คือว่าคุณฮานาโกะคะ อืมทำไมอ๋อคุณฮินากะ อืมคือว่าฉันอันนั้นน่ะติดหลังอยู่อะ ตายจริงจริงด้วยแบบนี้มันน่าลำบากใจจัง เออ เออคุณฮานาโกะคะมีเรื่องอะไรที่ไม่เกิด ไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่าอะ ไม่มีแล้วส่วนที่กำลังช่วยจัดข้อมูลตามที่พวกซิสเตอร์ขออะ ขอโทษนะครับบางอย่างมันดูน่ากลัวจังเลยอะ <laughs> มาที่เกรเฮนน่ะ <laughs> นี่สินะคุณครูจากชาเลย มันเกินความคาดหมายของฉันเลยน่ายินดีใจจริงๆเลยนะ <laughs> อ่าหวัดดีอันนี้น่าจะเป็นหุ่นเชิดของเกเฮน่าใช่ไหม <laughs> คือคือฉันเองเนี่ยแหละ คิดดีแล้วล่ะที่จะตัดสินใจมาร่วมกับท่านมาโกโตะท่านประธานแห่งเพนเนียไซโซตี้ หึ หากชาเร่จะเข้ามากับเพนเนียไซโซตี้มาจับมือกันเราอาจจะทำลายพวกคณะกรรมการได้ง่ายได้เลยแหละ นี่เป็นการตัดสินใจที่มีเหตุมีผลมากโอ้ยชน ถ้าตัดสินใจแล้วแล้วก็ วางแผนมาเลย เดี๋ยวก่อนเรื่องนี้พูดเราได้อีกฝ่ายไม่รู้ไม่อยู่ไง เออแปดคน เออรุ่นพี่โมโกโตะอย่าเริ่มเรื่องที่มันแปลกเลยนะคะขอร้องละค่ะ ที่คุณครูอาจจะเล่นมาแบบนี้เพราะคุณครูถูกเลือกให้เป็นผู้สังเกตการสนธิสัญญาเอเดนยังไง คุณครูแค่มาเป็นพิธีพิธีค่ะรุ่นพี่ อืมว่าไงถ้าการร่วมมือกับฉันนะไม่มีทางหรอกใครจะไปทำอะไรแบบนี้คนที่เพิ่งรู้จักกัน ครั้งแรกอะ มันก็ได้เหรองั้นเหรอ ก็ได้ งั้นเก็บเรื่องสนุกเอาไว้ก่อนแล้วกัน ช่างเถอะกาฟกะอิโรฮะ อืมเสร็จแล้วค่ะเนี่ย เฮ้ย เอออาโกะสบายดีไหมอืม อืมอืมก็เรื่อยๆแหละค่ะ ไม่ทันได้คาดคิดว่าคุณครูจะมาสังเกตการณ์ สนธิสัญญาเอเดนเลย เออคุณครูก็ได้แค่ได้หน้าที่ อืมแสดงว่านี่คือเกี่ยวกับทรินิตี้ใช่ไหมนะคะเนี่ย เกี่ยวกับทรินิตี้ใช่ไหมคะเนี่ย เออไปมาแล้วไม่มีอะไรหรอก ไปมาเมื่อไหร่นี่เจ้าหน้าที่ขับรถไปอย่างฉันพลาดข้อมูลไปได้ยังไงคะเนี่ยโอ้ย stealth sniper ถึงงานจะยุ่งเตรียมสนธิสัญญาเอเดนโอ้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 โดนชน นี่แค่ไหนก็จะครูครูจากชาเล่ สิ <laughs> ใจเย็นๆนะนักเรียนไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งมา stealth อะไรกันตอนนี้ไม่เอา อืม เอาเถอะพระราชเองบอกว่าให้ฉันสงบสิ่งหินใจคงมาบ้างอือ ฮีน่าไปไหนอะท่านประธานมีธุระอื่นอะ วันนี้ไม่อยู่โรงเรียนหรอก เอองั้นเหรอ ครูว่าน่าจะไม่หรอกมั้ง ฮีน่าน่าจะไปไหนสักที่อะน่าจะพาโดนโดนครูพาไปเดทเอ้ยอุ้ยเหี้ย เฮ้ย ประธานงานยุ่งมากเลยน่าจะยุ่งที่สุดในโรงเรียนเลยด้วย ถ้ามีการลงนามสนธิสัญญาเอเดน ว่าแต่คุณครูเสร็จธุระในเกหน้าใช่ไหมทางออกอยู่ทางโน้น เปิดประตูเข้ามา นั่นก็คือฮีน่าลูบหัวหน่อย ลูบหัวหน่อยถ้าจะไปไหนอ่ะไม่ได้เสร็จงานพรุ่งนี้หรอกเหรอคะพอดีเคลียร์งานเร็วอ่ะเออได้ค่ะเออไปสิครูเอ้ยลูบหัวหน่อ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 ย ไอ้ลูบหัวทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมเกิดขึ้นเดีของฉันนั่นอ่ะเออครูต้องใช้เวลาหน่อยอ่ะ หมอให้ชัดเจนไม่ได้ดิ อย่างนั้นฉันได้ฟังมาบ้างแล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนมีบางส่วนที่ยังไม่ได้อธิบาย อืมฮึมามาเปล่านะฉันไม่ได้จะมีอะไรหรอกอืม แต่ก็เป็นเรื่องของทรินิตี้อ่ะทำไงให้ครูไปเกี่ยวให้หนูไปเกี่ยวก็คงไม่น่าไม่น่าได้หรอกค่ะคุณครู จริงไหม ครูเองก็น่าจะมีเหตุผลของตัวเองนะหนูว่างั้นน่ะแหละ เออกูว่าจอด โอ้มันเสีย ลูกฉัน อีกอยากได้ จี ที อาร์ ครูเอาอะไรไปเรียนแล้วนะโดยเฉพาะเสวนาชุดว่ายน้ำโอ้ยยายไม่ต้องเรื่องนั้นไม่ต้องละเอียดก็ได้ เอาเหอะ คุณเคยพูดไว้แล้วนี่ ว่าความจริงไม่ได้มีแค่มุมเดียว มันมีหลายมุมนั่นแปลว่าคนทรยศที่ที่คือความจริงที่ผ่านมุมมองโดยเฉพาะเจาะจงและสิ่งที่ครูต้องการก็ไม่น่าใช่สิ่งนั้น เราต้องทำความเข้าใจเข้าใจความจริงสิ่งอื่นๆอุ้ยชน เพราะว่า อืม มีบางคนที่รับความไว้ใจจากครูอยู่สินะ ครูฮินะมากกว่านะพูดอะไรเนี่ย เรื่องนี้ เคยบอกฉันแล้วไม่ใช่หรอไม่ต้องบอกซ้ำสองก็ได้เชื่อเขาเลย <laughs> กลับดีๆอะกลับละ ไม่ได้บอกเรื่องอาโกะเรื่องลาออกใช่ไหมลูบหัวหน่อย ลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อยอืม ยังแค่คุณเดียวที่รู้ คนอย่างอาโกะน่าจะรู้แล้วก็ได้อืมลูบฮาโร่ด้วยงานเราอาจจะเหนื่อยไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอกฉันแค่เหนื่อยก็อยากพักบ้าง อืมเราหยุดคุยเรื่องนี้กันเถอะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ฉันจะไม่เจอกันตอนพิธีส่งลงนามสนธิสัญญาเอเดนนะคะคุณครู ขอบใจนะ ครูติดหนี้บุญคุณเธอ ชนอีกแล้วเวลาก็ล่วงเลยไปวันลงนามสนธิสัญญาเอเดน To be continue โปรดติดตามตอนต่อไป มันก็ถึงเวลาแล้วสินะ เวลาที่ นักเรียนทุกคนต้อง สวัสดีค่ะผู้ชมทุกบ้านทางทุกขั้นนะคะ ปล่อยรันเลยฉันคือนักข่าวไอดอลแห่งชมรมข่าวแห่งโครโนสชินอนสวัสดีทุกคนอีกครั้งค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่สถานที่เปิดแจกนามลงนามสนธิสัญญาเอเดนแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะตอนนี้เราอยู่หน้าวิหารนักบุญโบราณ ที่มีการลงนามสนธิสัญญาเอเดนอย่างเป็นทางการระหว่างสถาบันที่ดีที่และเกเฮนนา นักเรียนนี่คือแบบไอ้แน่ฮันแน่ชอบเล่นเครื่อง โอ้โหบรรยากาศที่ตึงเครียดมากเลย น่าจะเป็นสงครามประสาทน่าดูดูทรง ใคร ง้างปืนนี้ออกมาแล้วก็ก็คงน่าจะเกิดความชิบหายระดับการชิบหายการช่างแน่นอน สองสถาบันเหมือนสุนัขกับลิงไม่สิแมวกับนกกามากกว่านี่แหละทรินิตี้เกเฮน่าฮะให้เลิกพูดอะไรเบอร์เจอร์แล้วเราก็เกาะติดสถานการณ์นั่นเหรอ โอเคตัดไปที่หน้าจอแสดงข้อมูลได้เลยนะคะ ว้าวนี่มันสถานที่ที่เราใช้ลงนามสนธิสัญญาเนี่ยทำไมที่นี่เนี่ยตามแหล่งข่าวแล้วผู้นำของเกน่าเป็นคนเสนอนี้ที่นี่มานี่เพราะเหตุผลอาจจะที่มีประวัติศาสตร์เป็นการเปิดศึกประชุมสภาครั้งแรกด้วยนะสิดูทรง ไม่ใช่หรอกนี่คือเหตุงานใหญ่ๆขนาดนี้ก็ต้องเตะเป็นที่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยสิคะโอ้ยชนกูอีกแล้ว เยี่ยมไปเลยนี่คือคำตอบว่าทำไมจัดพิธีลงนามสนธิสัญญาโอ้ยชนท้ายรถกูอีก ได้ประชุมครั้งที่หนึ่งกล่าวว่าสาวยูสตาร์ที่เป็นกลุ่มนั้นนั้นนั้นปกป้องฐานอำนาจเอาไว้นี่อาจจะเป็นชมรมซิสเตอร์เข้าชมรมพิธีวันนี้ก็ได้นะคะชมรมซิสเตอร์ถูกห้ามทำกิจกรรมภายนอกในเวลานั้นเพราะเหตุใดถึงปรากฏได้ที่นี่นะคะเนี่ย จะไปรู้เหรอ ครูเป็นพระพุทธเจ้าซะหน่อยหรือว่าจะมาประกาศว่าเป็นทายาทยูสาวยูสตาร์ที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์แล้วคะเนี่ย อืมวงการเมืองที่รุนแรงในสถาบันทรินิตี้ สุดท้ายแล้ว อืมข้ามดีกว่ามากดดันในวันนี้ได้ไงฉันเรียกร้องเพื่ออิสรภาพของสื่อ เราไม่สามารถปรับภาพหน้าจอได้ชั่วคราวขออภัยในความสะดวกนะคะ การตรวจประกาศ ในสนธิสัญญาเอเดนหมายถึงผู้นำทั้งสองโรงเรียนยอมรับจัดตั้งสนธิองค์การสนธิสัญญาเอเดนถ้าเป็นเช่นนั้นโรงเรียนทั้งสองแห่งที่เคยเป็นศัตรูกัน ก็จะมีหน้าที่ร่วมกันในการแก้ไขข้อพิพาท และยิ่งมาจากที่ที่นี้แล้วการปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันและสองสถาบันใหญ่ตกลงสันติภาพด้วยกัน แล้วนี่คดีสำคัญ ขององค์การนักเรียนกำลังทำอะไรอยู่ตัดภาพไปดูหน่อยสิ เราจะไปดูที่บันทึกภาพการแถลงข่าวองค์การนักเรียนที่จัดขึ้นอย่างกระทันหันเอ้าใครมาชนกูอีกกูสู กูสาขับรถดีๆแย่สงสัยต้องขับรถแบบนักเลงอ๋อเงี้ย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 ปั่นไฟ <laughs> เล่นโลบูเจ้ารู้สึก ขอจบการแถลงข่าวอย่างเร่งด่วนเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิคะหัวหน้าฝ่ายบริหาร นี่แปลว่าเรายังไม่พบร่องรอยของประธานนักเรียนเลยเหรอ เออถ้าให้สรุปก็ใช่อ่ะ อืมคิดว่าอย่างไรก็องค์การนักเรียนไม่ไร้ความสามารถหรอกค่ะ เออมันก็จริงนี่เฮ้ยโมโมกะ พวกเราไม่พูดถึงการประเมินจากภายนอก ตอนนี้มีการเตรียมการตอบโต้การแบ่งพื้นที่ที่เกิดขึ้นในเขตปกครองข้างหน้ามา ทุยการตัดสินใจปิดสถาบัน เอส อาร์ ที กับเหตุการณ์แซมทาวเวอร์มีความเกี่ยวข้องกันไหมคะ ส่วนหนึ่ง คุณคิดเห็นอย่างไรกับสนธิสัญญาเอเดนกับที่ที่เกเฮน่าล่ะคะ เออเรื่องนั้นเกิดขึ้นเองโดยพื้นฐานแล้วความรับผิดชอบของเขตนั้นองค์การนักเรียนเข้าไปเข้าไปแทรกแซง เราไม่มีเวลาจะไปยุ่งหรอกนะแถมคนก็ไม่ค่อยจะมีด้วยไอ้โมโมกา เราขอไม่ตอบเพิ่มแล้วค่ะขอจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ อืมค่ะแปลว่าเราไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้ที่เองโอ้ยโดนตำรวจชน นี่รู้สึกไปเลยงั้นต้องมาวิเคราะห์ คำท้าทายสำคัญของโรงเรียนที่มาร่วม ในพิธีสวดงานในวันนี้ อืม คนเยอะเต็มไปหมดเลยเว้ย ใช่แล้ววันนี้เป็นวันลงนามสนธิสัญญาน่ะคนจะเยอะก็ไม่แปลกหรอกแถมมาจัดในวันหยุดอีกโอ้โหมันจะเกินไปไหมอ่ะ โคนอส ถ่ายเข้าสดข่าวด้วยละสิดูทรงอ่ะคุณครูอยากอยู่ด้วยจังน่าจะยุ่งงานอยู่ละมั้งดูทรงเออทำไมไปอยู่ตรงนี้ได้เออพบครอบครัวรู้ใจจะเป็นสมาชิกชมรมชั้นเรียนเสริมยังไง นี่เป็นการปาร์ตี้บอกลาครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ ไหนๆเราก็จะไปแล้วจะไปอยู่คนเดียวก็ไม่ได้หรอกนะใครบอกจะไม่อยู่แบบนี้ก็แย่ละเราผ่านอะไรแย่ๆมาด้วยกัน ก็ต้องอยู่ด้วยกันสิวะ อีกอย่างก็บอกว่าคิดถึงมากก็มาหาที่ชมรมฉันในในชมรมความยุติธรรมได้นะตัวฝ่ายอายุทรัพย์โดยตลอดเออเดี๋ยวกูไปหาไม่เป็นไรหรอกพอรู้ ดีเลยค่ะฉันจะไปหนังสือวรรณกรรม ขบวนท่ารับที่เมื่อก่อนถูกเอาคืนอ่ะ ในเวลานั่งอ่านที่น้ำพุอารมณ์ดีแต่เดินเดินจะไปซะได้นี่คือหนังสืออะไรวะ อืมนี่คืออะไรหนังสืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวสิเราจะยื่นหนังสือไปทำไมบอกเลยนะมันหนังสือสิบแปดบวกใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวจะเผาเลยนะ <laughs> นี่เผาไม่ได้นะคะคุณ เออมันเป็นหนังสือโบราณนะห้ามเลยว่าแต่เอาศึกษาจากเอาหนังสือตุ๊กตาไปทุกที่เลย เออของสำคัญไปเนี่ยเอาติดตัวไว้อยู่แล้วเซ่เออ ไม่ต้องหาไม่ต้องห่วงน้องขนาดนั้นหรอกโลกของโมโมเฟนมันกว้างใหญ่มากเลย เอาไว้สะสมของที่มันน่ารักน่ารักเลยนะดูทรงอะ ค่ะแอนิเมชันบูกำลังของ ท่านเพโรโลกำลังเข้าด้วยฮะแอนิเมชันเหรอหนังกำลังเข้าแล้วสิใช่ท่านเพโรโลชนะเขาหน้ารวมพลังกับเพื่อน เพื่อเอาชนะคนร้ายฉากนี้จะจะจะมาเออ spoil ทำไม เออนั่นสิลืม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 ที่ฉันพูดไปเถอะ <laughs> มีหมอไอ้ยาวันไซรถกู โอ้ยโอ้ยความ เออก่อนนะลงมาทำนานไปเลยมันง่ายไปหน่อยเหรอฉากจบที่ทุกคนหัวเราะร่าเริงด้วยกัน ก็ง่ายอยู่แล้วฉันไม่รู้หรอก happy ending มันดีจริงๆหรือเปล่าเพราะต่อให้พยายามแค่ไหนโลกก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนั้นหรอก อืมคือความจริงของโลกอย่างนั้นนี่อ่าทุกคนชอบอะไรรักๆกันสิ ฉันไม่ค่อยชอบดูแบบนั้นฉันชอบแบบ happy ending เขาก็ตามมีของตัวเองนี่อ่าฉันชอบจัดจบแล้วอะไรย้อยแล้วขอให้ยกโทษอ่ะ <laughs> พูดอะไรของเธอเนี่ยมีฉากจบแบบนั้นด้วยกันนะเออมันจะไม่มีเลยเหรอ ไม่เป็นไรหรอกอิฟูมิ <laughs> อืม เย้ย นั่นสิฉันอยากจะพูดคุยกับคุณเหล่าซื่อสืบสวนที่เดนยาเอเดนวันนี้จังเลยอยากใช้เวลาด้วยกันแบบไม่ต้องเร่งรีบอืมฉันก็หวังว่าจะได้พูดคุยอย่างสบายๆนะคุณครูอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ด้วยกันจัง นั่นสิคะตอนนี้คุณครูอยู่ที่วิหารโบราณไหมอ่ะตอนนี้กำลังน่าจะยุ่งอยู่เลยว่าไหมอ่ะ เออไม่มีทำอะไรเลย ยิงยาวกันเลยนะครับพี่น้อง อืมชนมีอีกหนึ่งคน พิธีส่งนามสนธิสัญญาเอเดน ไหนๆก็ไม่ไปทำละ ขอไปทอดน่องหน่อยดีกว่า ขอโทษด้วยนะคะ ห้ามเอาของมาขายในนี้นะคะ ห้ามเอาด้วยราคา เอ้ย เอ๊ะ พื้นที่นี้มันผู้เกี่ยวข้องนั้น ผู้ชมไปหลังเส้นสิ เออ ครูเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องนะ เออ อะไรกันคะ กรรมการวินัยล้ำเส้นเหรอคะเนี่ย เออ อย่ามาทำตลกเลย อะไรเนี่ย พวกทีนิตี้หาเรื่องหรือไง คุณเรื่องมาตอนนี้ต้องโดนดัดนิสัยซะแล้วนะ ต้องเสริมกำลัง เราจะทำการช่วยเหลือนะคะ ช่วยด้วย ขอกำลังเสริมเดียวนี่ อู้แกะ อู้แกะ อุ้ย วาย ทำไมจู่ๆบอสออกมาล่ะเนี่ย เออ ไม่ใช่กำลังเสริม แต่เป็นคือรุ่นพี่ซูรุกินะคะเนี่ย คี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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ ทุกคนคะ จะมาต่อสู้กันในที่แบบนี้ไม่ได้นะคะ เออ เขามารวมตัวเพื่อสันติภาพนะคะ แล้วมาทะเลาะแบบนี้กันได้ยังไง มันขัดวัตถุประสงค์ของสนธิสัญญานะคะ เออ ใช่ไหมครับคุณซูรุกิ ท่านนี้คือคุณครูจากชาลี จำไว้ให้ดีด้วย ค่ะค่ะค่ะ จะจำในสมองเลยค่ะ ไม่ลืมนี้ เฮ้ย ขอบใจนะซูรุกิ เยอะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณครู ยังมีงานอื่นที่ต้องทำ ขอตัวด้วยนะคะ เออ เฮ้ย ซูรุกิยังไม่มีเปลี่ยนเลย ค่ะค่ะค่ะ ขอบใจช่วยนะ ฮินาตะใช่ไหมเนี่ย โอ้ ค่ะค่ะค่ะ ไว้เจอกันหลังงานนี้คุณครู วันนั้นครูรอดมาใช่ไหมเธอเลย ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ตอนนั้นฉันไม่ได้ช่วยอะไรมาก ขอโทษนะคะ ที่ร่างกายแบบนี้ เข้าร่วมด้วยเหรอ ซิสเตอร์เนี่ย เออ ขั้นซูโรโกะเป็นคนบอกว่าเรือภายในของเราเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่มีอะไรหรอก เธออาจจะคิดว่าการไม่เข้าแทรกแซงอะไรเลย อาจจะเป็นเหตุการณ์เหมือนครั้งที่แล้วก็ได้ ใครจะไปรู้อะ พี่น้องของคุณซาโรโกะมาถึงที่นี่ แล้วล่ะคะ เออ อีกทางหนึ่ง จริงด้วย ใช้พาคุณครูไปที่โบแฮน เออ ดีเลย รบกวนด้วย ค่ะ เวลาเหลืออยู่ เชิญทางนี้เลย ที่นี่ดูปกติมากเลยนะ ค่ะ วิหารนักบุญโบราณ ที่นี้เคยถูกทอดทิ้งเป็นเวลาหลายปี เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าชนอย่าชนอย่าชนได้อย่าชนได้โอ้อย่าชนได้นี่เดี๋ยวโอ้ การซ่อมแซมบางส่วนเท่านั้น ข้างหน้ายังเป็นสภาพที่แบบ อือหือ โศกังระดับสิ้นดี <laughs> แต่ยังมีอะไรก็ไม่รู้ข้างล่างด้วยรถสิบยาวเป็นสิบกิโลเมตรเลย เห็นได้ข่าวมานะ ทางที่ไว้สงสัยอะไรน่าจะซ่อมแล้วมั้ง เออประวัติศาสตร์ยาวนานมากเลยนะที่นี่ ก็เป็นที่ประชุมสภาครั้งที่หนึ่งเลยนี่ โว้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 โอ้เหี้ย เออ ผู้พิทักษ์เลยเหรอ หากพูดถึงสนธิสัญญา ก็มีกำหนดว่าเมื่อไหร่ จะละเมิดสัญญาถูกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีใครรักษาสัญญาหรอก เราเรียกกองกำลังผู้พิทักษ์นั้นว่า อะไรวะ ตอนนั้นนี่คือเสาสุริยดาในตำนาน คล้ายๆชมรมความยุติธรรมนะสิ เชิงประวัติศาสตร์ ชมรมซิสเตอร์อยู่ในสภาพเดิมแต่ก็ อยากโดนเสยจังเลยครับ พี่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 อยากโดนเสย แสดงว่าซารุโกโบโกะมาถึงแล้ว คุณนายมีสาก็มาถึงแล้วด้วย ตอนนี้เข้าไปข้างในแล้วล่ะครับคุณครูไปกันเถอะ พร้อมยัง เออ ค่ะ เพิ่งเตรียมทุกอย่างเสร็จเลย โอ้โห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 รถติด เวโรเนียมไซโซตี้ ได้จัดเตรียมรถไปยังหาวิหารด้วย อุ้ย รถเหรอ ทำไมวะ พวกนั้นบอกว่าจะซื้อเครื่องบินมา เอออีสาน อีกฝ่ายโดยสารทางบก เพื่อเปรียบเทียบอำนาจตัวเองที่อยู่เหนือฟ้า คุณมาโกโตะบอกอีกทีอย่างเงี้ย เอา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  ความหมดไปสนลูกใคร อืม กูละปวดหัวจริงๆกับมาโกโตะยิ่งเหย คิดอะไรไม่คิดคิดแต่คิดแต่เรื่องนี้กันเนี่ย เอางบประมาณไปเรื่องสาระอีกแล้วเหรอเนี่ย แต่ช่างเหอะ โยริ คนอื่นรออยู่ เราต้องรีบไปกันละ เฮ้ยโกะฉันรู้ว่าเธอไม่สนใจสิ่งนี้ แต่บอกไปก็ไม่ใช่หรือไง นี่ไม่ใช่ยุคการซะหน่อย แค่มันเหมือนเนลเซโรติกับโซ่ตัวที่ชื่ออีโอ โอ้โหโอ้โห ค่ะ เขาทำวินัยไม่มีปัญหาหรอก แต่ฉันเข้าใจอยู่ว่าท่านมาโกโตะ มีข้อจำกัดเรื่องสภาน้ำชาด้วย ถึงอย่างนั้นก็เถอะท่านประธาน พอได้แล้วหยุดคุยเรื่องนี้ก่อน ไว้สนธิสัญญาเย็นวันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ออกเดินทางกันเถอะค่ะ ทีนะคนนั้นจะแบบ เออเอ้ยออกไปสิ ค่ะอย่างที่บอกค่ะเป็นเนียเซโซตี้ของเกเฮน่าขึ้นเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดมันไม่ใช่เครื่องบินลูกมันคือเรือบิน มันคือเรือเรือบินเรือบินเรือบินเปรียบครับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเธอมากแค่ไหนนั่นคือฮานาโกะประธานของเกเฮน่าเอ้ากูชนรถตัวเองพัง มีนามว่าโฮนะสภาน้ำชาคิริฟูจิในสาได้มาถึงสถานที่ที่นี้แล้วนะคะตอนนี้ผู้ทำการสถานมาถึงที่สถานที่ลงนามไปที่เรียบร้อยแล้ว ประธานของโรงเรียนก็มาถึงแล้วด้วยบรรยากาศเริ่มร้อนแรงขึ้นมาแล้วสิ ตัดไปที่ ซาวลิซาวลิบอกกูพร้อมแล้ว พร้อมลงมือแล้วหรือยังทุกอย่างเสร็จสิ้นจ้า ค่ะค่ะใช่แล้วค่ะเสร็จแล้วฉันเช็คทุกอย่างแล้วค่ะตารางกำหนดการจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาสับเวลาที่สัมผัสกับตุ๊กตาภาษามือ เออเออ ถึงเวลาของตัวเจ็บปวดทุกคนตัวเจ็บปวดแต่ช่วยอะไรก็ได้เออว้าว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 รถบินได้ no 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 กูไม่เอาแล้วบินได้ แน่นอนอาสุโกะบอกสควอตแอเรียสเริ่มแผนการได้ แผนไม่แดงไม่มีแรงเดินขีปนาวุธร่อน พร้อมยืนยันการยืนยันที่พวกเราที่จะปล่อยแล้วเราจะปล่อยพื้นที่ตรงนี้แล้วเน้นย้ำตอนนี้ standby อยู่ทางเดินทุกหน่วยพร้อมแล้วค่ะตอนนี้ไม่ต้องห่วง เราจะเข้าพังลงมามิซากิกับทีมสองเข้าไปข้างในรับทราบ ทุน เหี้ยพังเลยค่ะรับทราบค่ะ ฮิฮิฮินะ ทีมสองกับทีมสี่ อืม เดินตามทางใต้ดิน ภารกิจสำคัญสุดรู้ใช่ไหม ภาษามือฉันรู้ละเจอเราเสียก็ทำความรู้เถอะอุงอิง แล้วคุณซาโอริล่ะคะ จะมีภารกิจต้องทำเสร็จแล้วค่อยมาสมทบกับทีมห้า เราแยกกันตรงนี้แน่นอน มิสไซล์สไนเปอร์ น่าจะพร้อมแล้วแผนไม่แดงไม่มีแรงเดิน ทุกหน่วยก็พร้อมทุกคนก็พร้อมอีโอ้ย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  เขาดาวสตาร์ท มิสไซล์ถูกปล่อย หึอะไร อายุสจังไปไหนวะ จะถามอะไรแบบนั้นนะเข้าไปห้องน้ำไงแต่ว่าห้องน้ำอยู่ทางโน้นนะ โอ้โอเอ๊ะ มิสไซล์สไนเปอร์ อือฮึ อือ เมื่อกี้นี่มันเสียงอะไรคือเหมือนเสียงอะไรขาดเลย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยนี่มันอะไรลอยอยู่อะ เฮ้ย ยังไม่จบอีกเหรอไม่สิเธอกำลังพูดว่านี่เพิ่งเริ่มเองสินะอย่างนั้นนั่นเหรอซาโอริ เมื่อเหตุการณ์กำลังจะลงนามกันนีนะกำลังเดินเดินทางถึง และทุกคนกำลังจะจับมือกัน และเหตุการณ์นั้นก็ลงมา มิสไซล์สไนเปอร์บึ้ม วันแห่งการมอดไหม้และเถ้าถ่าน